สวัสดีครับ วันนี้พบกับนาเชจาก Channel Chetrain ครับ ตอนนี้ครับนาเชอยู่ที่ถนนอิสรภาพนะครับกำลังมุ่งหน้าไปยังสถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชันนะครับ เพื่อจะเอารถไปจอดไว้ที่สถานีแล้วก็ต่อขบวนรถไฟ feeder ไปยังสถานีรถไฟนครปฐมนะครับ วันนี้เลยมาแนะนำเส้นทางเล็กๆน้อยๆครับว่าเดินทางไปยังไงที่สถานีรถไฟตลิ่งชันนะครับ นาเชมุ่งหน้ามาจากถนนอิสรภาพนะครับ แล้วก็มาตามทางเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เนี่ยก็จะทางเส้นทางตามนี้เลยครับ ตรงไปเรื่อยๆวิ่งเลียบถนนเส้นทางรถไฟไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคนที่มาจากถนนจรัญเนี่ยก็เลี้ยวซ้ายตรงถนนเลียบทางรถไฟได้เลยนะครับนี่ตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับถนนบรมราชชนนีนะครับ เข้ามาได้นะครับ ถ้าวิ่งมาจากถนนบรมเนี่ยชิดซ้ายเอาไว้แล้วก็เดี๋ยวจะไปเจอกันตรงตรงนี้ครับสักครู่หนึ่งฮะข้างหน้าเนี่ยครับจะมีทางที่จะเข้ามานะครับ อ่าแบบนี้ครับไปตามทางเรื่อยๆนะครับ ครับตรงนี้เนี่ยก็ถ้าใครมาจากถนนบรมก็ ชิดซ้ายเลี้ยวเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเห็นสถานีรถไฟฟ้าแล้วนะครับ อยู่ไกลๆนะครับ วิ่งเลียบทางรถไฟไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ส่วนใครที่มาขาเข้านะครับเนี่ยตรงแยกนี้นะครับ สามารถเข้ามาได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาเลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถึงสถานีรถไฟตลิ่งชันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาเข้าไปใน สถานีครับ เป็นลานจอดรถนะครับ นี่ครับเราเชเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ จริงๆตรงนี้ก็จอดได้นะครับ แต่ว่าที่จอดตรงนี้จะเต็มบ่อย แล้วก็จะเต็มเร็วนะครับ บางคนเดินทางไปบางซื่อก็เอารถมาจอดทิ้งไว้ที่นี่นะครับ แล้วก็มีรถของเจ้าหน้าที่ด้วยก็จอดไว้ตรงนี้นะครับ นะครับนาเชก็จะมาจอดรถบริเวณนี้นะครับ ก็คือจะไม่ไกลมากเดินแป๊บเดียวครับ แต่ว่าก็เผื่อเวลาไว้นิดนึงนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่เสียค่าจอดนะครับ ทางสถานีก็มี เอ่อเป็นที่ไว้สำหรับจอดรถให้บริการประชาชนนะครับ เผื่อว่าจะเดินทางไปที่อื่นๆนะครับ
ที่จอดรถก็ เวลาจะตีโค้งนี่ก็ ลำบากนิดนึงครับ เมื่อก่อนถนนตรงนี้ยังสวนกันได้นะครับ ตอนนี้เป็นวันเวย์ไปแล้วเนี่ย แนวมันเปลี่ยนไปก็ เข้ามาเวลาจอดก็ ยึกยือนิดนึงนะครับ หลังจากจอดรถเสร็จแล้วนะครับ ก็เดินไปที่อาคารสถานีนะครับ เพื่อออกตั๋วรถไฟนะครับ ของอาเชก็ถึงก่อนรถมาประมาณสิบนาทีครับ ที่นั่งรอรถไฟก็ สะดวกสบายครับ นั่งรอเพลินๆครับ รถมาแล้วครับ ก็ระหว่างเดินทางก็มีฝนตกลงมาเล็กน้อยครับ รถไฟก็กำลังจะเข้าสถานีนครปฐมแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ เดินทางถึงสถานีรถไฟนครปฐมครับ รวดเร็วแล้วก็ประหยัดเวลาที่สำคัญไม่ต้องเจอรถติดด้วยครับ พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ